สวัสดีค่ะอยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะ
ก็ปอดหน้าโทรศัพท์
อีหลาหน่อยมาฮอดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
อย่าไปเล่นก็มืออาชีพเขา
เล่นดีบอกพี่ลีมั้ยเนี่ย
อย่าไปเล่นก็มืออาชีพเขามือสมัครเล่นน่ะ
มี
แพ้ล่าสองมือเหรอ
อืม
ถ้าจอดนี่เดินไกลนะถ้าจอดฝั่งโน้นเดินใกล้
สวัสดีแม่วันครับ
อ้าวคนเลี้ยงช้าง คนละคนคนละคนเหรอ ทั่วบาทโทน จะไปจอดที่จุดเขางาน
ขวาขวาลูก
ไปพี่ครับ ไปทางออก มาจอดอยู่ฝั่งนั่น
เข้าตรงหลังรถ
มันหนีมันไกล
ก๋วยเตี๋ยวปะ
ถ้าพูดออกหันก็แม่นเหรอ
ปะ
นี่ไงถูกคนนั้นหรือเข้าไปแล้วก็อีเลี้ยวต้นขบานออกแค่เดียวผมได้บัตร
มันยางได้แต่ละคนเด้อลูก
คือบ่จะจอดอยู่วัดคือบ่
ยางได้แต่ละคนได้กันเขาขางกำแพง
แต่ที่บ้านเนี่ยไปจอดอยู่วัด เขาบอกเอาไปจอดใกล้ๆแบบที่โซนนี่นั่น
จอดแล้วแม่
ตีเสียรถจังหวัดนะ ลองแล้วเรียนตามเขากระลมแล้ว ทอกทอกแล้วปัดเขาเขากระลมแล้ว ว่าเสียรถจะคือห่อนแท้
อ่อนตัว
มันไปบ่ได้
ไปไปเดินเข้าไปอุ้ยเป็นพาไปก็ไปไปกันเลย
เพิ่งพี่น้องทางยางเขางาน
เขาอยากเจ้าเขาบ่ได้แหม
ต่อดากที่ละคนค่ะ
โอ้ยมันวิ่งกันหลายปันได
อย่าอย่ารอดผ่าพ่อเอกบอกลูกสาวเลี้ยวไปทางรถเลี้ยวไปท้ายรถ พ่อเอกไอ้พ่อนนท์บอกลูกเลี้ยวไปท้ายรถมันจะไปรอดเท้าพาน่ะ
จะรอดหาผ่าได้ลูกเด้อ
เลี้ยวเลี้ยวสังกะสีเลี้ยวสังกะสี
ท่านมาหาดอกพี่น้อง
เลี้ยวสังกะสีท้ายรถน่ะ
โอ้ยุราคา
ทางยางเอาพี่น้องเลย เอ้ย
เออไม่ได้ที่ห้าไปโดยที่
ยางต่อดากกันคือหมดหน่อยนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
วันเดี๋ยวมุ้งจะเขาวะ
คนกินเขาแล้ว
เยี่ยมคือ
กะเพรากะเพราหมูขนาดแซ่บ
ตัวของหมูพนา
ขนาด ขนาดกะเพราหมู
เด้อ
ขนาดกุ้งสด
อยู่ในอยู่ด้านขวาเขานี่บ่
เออแซ่บแซ่บ
สุดยอดแล้ว ก็ดีครับ
สวัสดีครับผม จ้า เพื่อนไปใส่ดิ
วันนี้เข้าบ้านครับ ไป เบิ่งรถลำโพง แอดมินไหมไหม สวัสดีครับ
สอน
เนี่ยดิ
แล้วสอนเห็น
ตัดต่อ
ตัดต่อ
แสดงว่ามื้อนี้เงินออกแม่นบ่จ้าครู
เออเอฟไรซ้อ เอฟไรซ้อเปิดแอร์เปิดยังว่าให้เรียบร้อยผัดเอามาวิ่นมาสั่น
อืม
เอามาแล้ววิ่นมาเนี่ยมันก็เลยเข้าไปยู่ฉับๆผ่า
<laughs>
ผมเป็นยังดอกสามร้อย สามร้อย อันนี้อันนี้อันนี้ของซ้อของซ้อ ฟ้าเย็นเนาะ เย็นที่ดีเปิดพัดลม
ไปเอาแอร์เข้ามาเลย จ่ายให้หาร้อยนี่
ได้เบิดจ้า
ให้มันรวยตายไปโหลด
ไฟใหม่ไฟ
เว้าหยอก
เข้าใจกัน
เว้านัวหัวเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะ
บ่เป็นอันตราย
ทั้งสองร้อยคนใส่ทุกคนนี่มันกะ จ้า
อืม
มันก็รวยตายดอกจ้ะ
เดี๋ยวจะตายตายกินตาย
ร้านมันอยู่ด้านหลังเวที ไปจะผมพาไป
ไปใช้มึงงานบอก
ไปกินข้าว
หลายคนเราต้องมีระ
กินก๋วยเตี๋ยว
แน่
ไอ้มันมีอาหาร
เดี๋ยว
ใส่
เดี๋ยวใส่สามร้อยไปใส่อยู่
อยู่หลังเต็นท์ยายไล่บ่จ้ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หลังเต็นท์ยายไล่บ่
แม่จ้า เมื่อรันเขาพัด
มาโป้ง
ไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ นี่ก็ร้านเขาที่ไปน้ำวงเพิ่นสิไปน้ำวงตลอดเลยนะคะ
กินอย่างดี กินข้าวเกาเหลาข้าว มือหมูมือกุ้งหมูยังก็ มือมือกุ้งดูล่ะลูก
หมูหมึกกุ้ง
หลาย เขาไปพักรีสอร์ทเพิ่นยังรู้จักเลย คนต้องหลาย
อันนี้เขาเคยมาบ่
มามาดูด้วยเนอกเกษตรวิสัยนะเนาะ
แม่นค่ะ
บ่อยมาก
มาหลายครั้งแล้วนะเนี่ย แต่ว่าวันนี้นะครับเขาขายบัตรแข็งไปสี่ห้าพัน
มีเจ้าของกลับบ้าน
เขาขายบัตรจนเบิดแล้วว่าซั่น
ขายบัตรแข็งหาบัตรสี่พันใบเลยเนาะ
เดี๋ยวยังได้ของ
เราบ้านแม่อะไรจะกัดมัน แซ่บบ่
กะเพราหมูมือกุ้งแล้วแบบว่าโจรเนี่ย
เนี่ย
เออ รอบเดือนที่ โอ้เอากระเพราเครื่องใน เอาเครื่องในไก่
มันก็เป็นสิ่ง
เบียร์ปะ
กระตา
กะเพราเครื่องในราดข้าวเนาะแล้วก็เหลาเนาะ นี่
นี่น้ำบ่
น้
เอาน้ำบ่เย็นดิ
เอาก็ต้องเย็นๆหน่อยหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันร้อน
<laughs> มันหอน
กินอย่างนี้ก็เตียวอีกก็เตียวก็เตียวก็เตียวว่าจะได้ลงสิบแล้วตั้งแต่ว่าหา สามจ้ะ อย่างสามอย่างสามสามสิบ
หามือ
สี่ห้า เอาบ่
บอ สามสิบ
สามสิบหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
แล้วก็สี่เดินทางกลับ
เออเออ
โอ้สี่วันไง
วันที่ห้านั้นอยู่
ห้าห้าศรีสะเกษ หกหกรัตนบุรีสุรินทร์
วันที่สี่เราเดินทาง
วันที่สี่เดินทาง
เอาหอดสามเดียว
ถึงวันที่สาม
นี่ก็ว่าไม่พอวันที่สอง อุ้ยไปหลายวันอยู่นะ
เราก็ไม่ได้นอนไม่ได้นอน
ไม่ได้
ไป
อีหลาจะไปเล่นพัทยาปะเนี่ย
นอนน้
แม่เอาแม่ก็ไปนอนน่ะนั่นดิ แม่ว่าแม่จะไปนอนห้องบ้านบ้านพักแม่
ำเอาแม่ก็ไป
แม่ซื้อไว้เห็นหยังบ้านแม่บ่นอน
เด็กน้อย เด็กน้อยสวนเนาะ เด็กน้อยกับสวนจะไปน้
ถ้าแม่บ่ซื้อไว้มันก็บ่มีอิหยังแม่ซื้อไว้เฮ็ดหยัง
ำเอาของอีกได้ก้อนหมู
กินก้อนหมูแล้ว
ได้ก้อนหมู
โอ้ยแม่กินแตะน้ำกินว่าของไข่ของบวมบ่เลยเอาบ่หิวหิวแตะน้ำที่บ่หิว แค่น้ำ
ยังน่ะ
โอ้โอ้โอ้
จะว่าน้ำตาล
ต้องเข้มข้น
คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับกับพี่น้องค่ะฝากกดติดตามให้ช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับค่ะ สวัสดีค่ะ